สวัสดีค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ปรียาอนุพงษ์องอาจนะคะ ตำแหน่งรองคณบดี วิทยาลัยวิศวกรรมชีวการแพทย์ค่ะ ดูทางด้านเกี่ยวกับพัฒนานักศึกษานะคะ แล้วก็ทางด้านเกี่ยวกับบริหารของวิทยาลัยค่ะ นะคะ ทีนี้การศึกษาจบที่ปริญญาโทนะคะ จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒสาขาฟิสิกส์นะคะ ซึ่งสาขาฟิสิกส์ก็จะเป็นสาขาหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเครื่องมือแพทย์นะคะ ถ้าน้องๆสนใจนะคะ ใครที่สนใจเกี่ยวกับทางด้านฟิสิกส์ ทางด้านเคมี ทางด้านชีวะ ก็สามารถที่จะมาเรียนในสาขาเราได้นะคะ ทีนี้อาจารย์ประจำอยู่ที่ไหนล่ะคะ อาจารย์ประจำอยู่ที่ ห้องเครื่องมือแพทย์ค่ะนะคะ เน้นทางด้านเครื่องมือเกี่ยวกับเรื่องตรวจวัด ไม่ว่าจะเป็นวัดน้ำตาลในเลือดนะคะ คอเลสเตอรอลนะคะ หรือวัดความดัน ถ้านักเรียนสนใจสามารถที่จะเข้ามาดูได้นะคะ ในวัน Pre บี เอ็ม อี ของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ